สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับ และท่านผู้ชมทุกๆคนครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็คือเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้อง สิพาออกตีมิ้มครับผม <laughs> มื้อนี้ก็สิมาหาเลาะนี่ครับ เลาะป่าเลาะนี่ครับผม เลาะทางคือเก่าครับผม ว่าสิเป็นจั่งใดครับ มาแต่เช้าครับมื้อนี้ ข้างโรงงานน้ำตาลนี่ครับ โรงงานน้ำตาลนี่ครับ มันคิดว่าสิเคยมีครับ แบบป่าแบบนี้ เลยสิมาลองเบิ่งครับผม ก็ขอบคุณ <coughs> FC ทุกๆท่านครับ ที่ติดตามรับชมนะครับเนาะ และท่านผู้ชมทุกๆคนครับ ขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนครับผม ไปครับพี่น้อง ไปลุ้นไปชมนำกันครับว่าสิหมานหรือบ่หมานครับพี่น้องมื้อนี้ ครับพี่น้องก็หาส่องตามอุ้มตามกอไผ่แหละครับพี่น้อง นี่ครับผม เป็นตามีครับ เพราะมันหก มันหกครับ เป็นป่าเป็นดงครับผม เอาครับผม เดี๋ยวเห็นฮังไทยมั้งครับ ถือโทรศัพท์ยากครับพี่น้อง เป็นตามีนะครับเนาะ หากบ่มีครับผม น่าจะอยู่ตามกอแบบนี้แหละครับ เป็นอุ้ม เป็นเครือ เป็นหยังไปครับนี่ หายาก อยากอึดครับพี่น้อง โอ้ นี่พี่น้องเห็นแล้ว โอ้ย อยู่เป็นเปียนนะพี่น้องครับ นี่นี่นี่ อยู่นี่ครับ เกือบกายครับ <laughs> เกือบกาย เห็นแล้วครับพี่น้อง เห็นแล้ว โอ้ รังงามเลยครับ ฮังใหญ่เลยพี่น้อง ฮังใหญ่เลย ครับ เอามือก่อน โอ้ย มีแต่น้ำ นี่ครับ โอ้ นี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ โอ้ย ฮังใหญ่เลยครับพี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่าน้ำหวานสิจั่งใดครับ หัวน้ำหวานมัน โอ้ นี่ครับ สุดยอดเลยครับ หัวตัวนี้ มันก็สิหัวใหญ่อยู่ครับ มันโตนแฮงอยู่ครับผม เอาครับผม เดี๋ยวหาหม่องวางกล้องครับ ฮึบ นี่ครับ สุดยอดเลยครับฮัง นี่ครับผม หัวน้ำหวานเป่งนะครับ <laughs> ครับ โอ้ โอเคครับผม นี่ครับ ใหญ่ๆ สวยๆ ครับผม เจอแม่นึงครับ <laughs> โอ้ นี่ครับผม ฮังใหญ่ฮังงามครับฮังนี่ น้ำหวานก็ใส่ได้ครับผม เอาครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ช่องเขยสกลพาลุยครับพี่น้อง พาตีมิ้มครับพี่น้องมื้อนี้ มันหมานครับ นี่ครับ ออกมาได้แล้วครับผม หัวน้ำหวานเป่งๆ ครับพี่น้องครับ ตัวนี้ เอาได้งามครับผม ด่างก็งามอยู่ครับผม ฮังใหญ่บัดนี้มีผึ้งอยู่นำครับผม นี่ครับ เอาพี่น้องครับ คลิปนี้ก็สิพอส่ำนี้ครับผม เอาฮังเดียวเลยครับพี่น้อง <laughs> ไปเฮ็ดเวียกครับบัดนี้ มาหาผลงานครับผม ก็ขอบคุณทุกๆ ท่านครับที่ติดตามรับชมครับ ขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนครับผม สวัสดีครับ